สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับอาจารย์
บ สวัสดีครับสวัสดีครับ คือวันเสาร์นี่เราอยากจะคุยสบายสบายนะ
ครับผม
คือผมเนี่ยได้ค้นคว้ามาเนี่ยคุณเชื่อไหมเนี่ย อันนี้เป็นคัมภีร์นะนี่ผมรวบรวมมาเนี่ยเนี่ย
อืมอาจารย์
เล่มหนาเท่านี้เราคุย
นอสซาดามุสไทยจริงๆนะครับเนี่ย
นี่คุณเขียนรู้เปล่าคุณเขียนมากี่ปีรู้ไหม
กี่ปีครับ
ยี่สิบปี
โอ้โห
เนี่ยเล่มหนาอย่างนี้เลยนะ
ครับ
คือผมอยากจะรู้ว่าโลกอ่ะ มันคืออะไรจักรวาลคืออะไร
ครับ
สุริยะจักรวาลคืออะไร
อืม
คือเป็นคนขี้สงสัยตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วครับอืม
พอเรามีความรู้พื้นฐานทางด้านโหราศาสตร์
ครับ
ศาสนาพุทธ แล้วก็วิทยาศาสตร์
ครับ
เราก็เอาวิทยาศาสตร์เข้าไปจับเออมันยังไงบ้างอะไรบ้างนะ
ครับ
อันดับแรกนี่นะ เราก็มองว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าบอกว่าคนเราตายแล้วนะ
ครับ
คุณรู้ไหมว่าตายแล้วไปไหน
คนเราใช่ไหมครับ
เออ
อ๋อบางคนที่ชาวบ้านทั่วไปเขาคิดอย่างเงี้ย
เออ
ตายก็ไม่ขึ้นนะขึ้นสวรรค์ก็ลงนรก
เออเหรอ
อ่าเขาคิดกันอย่างเงี้ย
แล้วหมายความว่าคุณเชื่อหรือไม่ว่าพระพุทธเจ้าว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมีจริง
อืม
เชื่อไหม
เชื่อครับ
ว่าคุณตายจากเนี้ยคุณอาจจะไปเกิดเป็นเดรัจฉานเป็นสัตว์เป็นไข่เป็นไก่เป็นอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
หรือเป็นเทวดาไปเลยเชื่อไหม
อืมเชื่อครับ
แล้วคุณรู้ด้วยว่าจะไปยังไงเออ
อ๋อก็ ก็มันมีมันมีไอ้นี่อยู่ครับอาจารย์เวลาแบบ
อะไรเออเออ
คนที่เขาทำบุญเยอะๆอ่าใช่ไหมครับ
เออเออเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
เวลาจะไปเกิดเวลาจะไปเกิดนะครับ
เออ
มันจะไปอยู่กับคนที่เขาอยู่สูงๆอ่ะแบบ
สูงสูง
อ่า
เออพวกนี้น้ำท่วมเหรอ
พวกอยู่ตึกอ่ะพวก
อ๋ออยู่ตึกคอนโด
พวกไฮพวกไฮโซอ่ะ
โอ้ไฮโซโอ้รู้จักไฮโซด้วย
<laughs> ใช่ครับ
เออแล้วถ้าคนอยู่ต่ำๆอ่ะ
พวกแบบโลโซอ่า
เออแหมไม่รู้จักเสกซะแล้ว
ครับ
ไอ้คุณครับ
ผมผมแฟนเสกอยู่ครับ
นี่วันนี้ผมฟังคุณพูดนะ
ครับ
คุณก็มีความรู้พื้นฐานเยอะนะ
อ๋อได้ครับ
แต่คุณไปหลงทางไปทางไหนไม่รู้เลยนะ
อ๋อแล้วครับ
เออ
โอ
หล้งในอบายมุขหลงในกามโลกีพระพุทธเจ้าสอนว่า
ครับ
ไม่ดี
อ๋อ
รู้ไหม
ครับผม
ยังหลงอยู่หรือเปล่า
ก็แหมตามธรรมชาติมนุษย์อาจารย์รักโลภโกรธหลงมันต้องมีทุกคน
อ๋อหลงไม่กลับ โอ้โห
ใช่ไม่นั้นเป็นไอ้นี่แล้ว
อะไร
หุ่นปั้นแล้วไอไอ
อะไร
ไม่มีชีวิตจิตใจโอ้โห
โอ้โห วันนี้พูดพูดเป็นเป็นรู้สึกเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ครับผมแหม
ผมจะตั้งแต่ถ้าผมมีนั่นรับรองเนี่ยผมให้คุณเป็นด็อกเตอร์เลยเนี่ย
โอ้โหแล้วครับ
เออ
ผมไม่ผมไม่ต้องการเป็นด็อกเตอร์ครับแต่ผมต้องผมใฝ่หาแต่ด็อกเตอร์ครับ
แล้วต้อง อะ แล้วต้อง หมายความว่าไง มันหมายความว่าไง
ใฝ่หาที่อยากจะ
ด็อกเตอร์
ไปพบกับคุณหมอ
ด็อก อ๋อ หมอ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 อะไรครับหมอ
เพราะว่าช่วยรักษาเราไงครับอ่าพอเราบ้านปลายแล้ว
อ๋อ เอ๊ะหมอมันมีเยอะนะ
นะครับ
คุณพูดถึงหมอไหนเนี่ย
ผมไม่ได้พูดนะอาจารย์พูดเหรอครับเออ อาจารย์ชี้แนะนะเนี่ย
นี่ ผมจะกำลังคุยเป็นเรื่องเป็นราวกำลังจะเข้าทางแล้วนะคุณไปเองแล้ว ผมรู้คุณจะไปหาอาบอบนวดใช่ไหม
โอ้ยไม่ไม่ใช่ครับอาจารย์แหม
จะไปหา
หมอจริงๆหมอรักษา
จะไปจะไปหาหมอตู้กระจกใช่ไหม
โอ้โหมัน
ผมเห็นมองหน้าคุณก็รู้แล้ว
สมัยนี้มันไม่ต้องแล้วครับอาจารย์
ไม่ต้องเลย
โอ้เดี๋ยวนี้วัยรุ่นมันมันแบบว่าไม่ต้องไปหาแล้ว
มี มาใหม่เหรอ
เออมันเจอกันปุ๊บมัน spark กันเลยครับเออ spark
อะไร ปากเลย
spark ปุ๊บเสร็จเสียเงินเลยครับ
เหรอ
พอพ่อแม่จับแต่งงาน
เหรอโอ้โห
ครับผมมีมีบทเรียนแล้วเนี่ยว่าเอ้ยมีประสบการณ์
เหรอ
อ่าจากญาติญาติเนี่ย
ญาติเหรอ
โอ้อายุเพิ่งจะมมมห้ามหกกันเองครับ
เลย
ครับ
มมห้ามหกนี่นะ
เออผู้หญิงมสี่เนี่ยครับเออไม่ใช่มันแหมเด็กมัน
ทำ มสี่ไปทำอะไร
spark กันมันก็เลย
สปาร์กเลยเหรอ
ครับ
แล้วเป็นไง
ก็ได้เสียกันอาจารย์
แล้วแล้วเป็นไง
ก็เสร็จดีครับพ่อแม่ฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมโอ้จับแต่งงานเลย
ไม่ยอมโอ้โห เหรอ
หมด
เรียบร้อย
เรียบร้อยไม่ต้องเรียนแล้วครับ
จบเลย
ครับ
<laughs> ก็ดีนะ สำเร็จเรียกสำเร็จ
สำเร็จใช่ไหมครับ
สำเร็จวิชา
โอ้
วิชากามโลกี ให้เด็กสมัยนี้เป็นอย่างนี้เลย
ครับเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้หมดเลยครับ
น่าน่าห่วงน่าห่วงนะ
อืม
ก็เอ๊ะแล้วคุยเรื่องอะไรเนี่ยกำลังคุยเรื่องเวียนว่ายตายเกิดคุณก็จะพาลงเหวอยู่เรื่อยเลยอ่ะใช่ไหม
เออใช่ ครับ
นี่แหละมนุษย์แหละกรรมเนี่ยทำไว้สิ่งที่ทำเนี่ยไม่ดี
ครับ
เดี๋ยวจะพาคุณไปเข้าวัดไปหาที่สงบสงบเพื่อจะระลึกหน่อยว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นยังไงไปไปกัน
ได้ครับอาจารย์ โอเคไปกันครับสวัสดีครับ